ระวังรถ
น้องพอและรถ daddy
แม่ว่าแล้วเชียว
กุ๊กกูดูซี daddy กับน้องพอแต่งตัวเหมือนกันด้วย รู้ไหมเราจะไปไหนลูก
โอเคนี่
ไปสแกนนิ้วมือ น้องพอโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะลูก
กินจิงโจ้
อยากเป็นจิงโจ้ ดีมาก
จุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาเป็นเด็กที่มีเหตุผล ไม่ได้เป็นเด็ก
น้องพอมีเหตุผลไหมลูก
ไม่มี
เป็นเด็กที่ไม่ได้เลี้ยงยากนึกออกไหมคะ
เลี้ยงไม่ยากเลย
เลี้ยงไม่ยากค่ะ
เลี้ยงไม่ยากเลย น้องพอตุ๊กแกอยู่ไหนอะตุ๊กแกอยู่ไหนอะแย่แล้วน้องพอมันดิ้นดิ้นดิ้นตุ๊กแกอยู่ไหน ตุ๊กแกอยู่ในพุง daddy เขาเป็นอะไรไม่รู้เขาชอบ
โอ๊ยมันมาอยู่ตรงนี้
เล่นกับตุ๊กแกตัวนี้ทั้งวันเลยอะลูกทำอะไรลูก วันนี้ฮะเขายังอยู่บ้านนี่แหละครับชีวิตก็วนเวียนกันแบบนี้นะครับน้องพอพอแล้วลูกที่เหนื่อยนะลูกที่เหนื่อยนะลูกวันนี้ก็เลยหาเรื่องเล่นไปเรื่อยๆนะแล้วก็ชวนทุกคนมาเล่นด้วยกันนะเพื่อ ตามอั๋นจ๋าเดอะเรียลลิตี้แล้วเล่นไปด้วยกันโตไปด้วยกันแล้วก็หาวิธีเรียนรู้ที่จะอยู่ในทุกๆวันไปด้วยกันให้ได้ในช่วงที่เราต้องแบบทั้ง work from home ทั้ง learn from home สารพัดเลยวันนี้ daddy เอา bubble มาให้น้องพอเล่นอยากเล่นไหม อยากเล่นป่ะอยากเล่น high five ก่อน อยากเล่นจุ๊บก่อน โอ้โห เดี๋ยวนี้จุ๊บแรงมากเลยนะจุ๊บ น่าเขินเอาไป เดี๋ยวให้ daddy ออกก่อน daddy ออกก่อน
ห้ามจับห้ามจับเหรอให้จับไหม ให้ อันนี้สนุกนะ
ว้า
เอ้ยน้องพอแม่จับได้ไหม
วเป่าเป่าน้องพอเป่า
แม่จับได้ไหม
ว้าย วิ่ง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  น้องพอดูสิอ้ายหายไปแล้ว
โอ้โหโอ้โห
ว้าว
โอ้โห
น้องพอเก่งมาก
ลูกใหญ่จัง
ว้า
โอ้โห
วเยอะมาก
ลูกใหญ่จังของพ่ออะ
ฉันมีความเหมือนกวดน้ำไหม ว้าย ตอนนี้น้องพอแบบขี้แกล้งมากเลยอะ
พี่มีคลิปแกล้งตอนเช้าๆของเดดดี้เขาด้วยนะ
สว่างเกินไปแล้ว ไม่ได้มันสว่าง มันสว่างเกินไปแล้ว ไม่ได้แล้ว เหมือนมันไม่พอเนาะ
ลมมันแรงดีนะไม่ต้องวิ่งเลยเนี่ย
ไม่พอว่ะ
เพราะอะไรมันเหนียวไม่พอหรือเปล่า
อันว่ามันอาจจะเหนียว
โอ้โหพอ look at that
เอาใหม่1 2 3
โอ้โหดูสิสวยจังเลยพอ
แต่ดาว
แต่ดีจินตลีลาไหมลูก ระวังรถ อ้าย
น้องพอแล้วรถ daddy น้องพออย่าตีรถ daddy
แม่ว่าแล้วเชียว
แต่ขอบอกนะว่าเราลองดูนะครับมันจะมี bubble ที่แบบ bubble ทั่วไปกับ bubble ที่สำหรับพี่อั๋นนะพี่อั๋นไม่รู้หรอกจริงไม่จริงแต่อย่างน้อยก็ฝากไว้ให้ดูว่าแบบมันสบายใจดีคือมันจะเป็นไอตัวสาร bubble หรือแบบถ้าเราซื้อสำเร็จรูปมามันจะเขียนว่าอันเนี้ยปลอดภัยสำหรับเด็กก็ลองดูนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับยังไม่หมดนะจ๊ะจะชวนน้องพอเล่น Hide and Seek เล่นซ่อนหาแต่ว่าไม่ได้แอบคนจ้ะเราจะเอาของไปซ่อน
อ้าวเหรอ
แล้วให้น้องพอหาให้เจอโอเคป่ะครับ
ซ่อนอะไรดี
นั่นพยักหน้าเงียบๆสั้นๆพยักหน้าสั้นๆอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาโตแล้วเขาแบบ character เขาเริ่มออกชัดเจนนะอย่างแบบแต่พี่ปล่อยเขานะอย่างเช่นแบบวิธีการพูดการจาเขาแบบ เปลี่ยนนึกออกปะเขาจะมีความแบบ เวลาเขาจะละมุนเขาจะละมุนเวลาเขาแมนเขาจะแมนจัดๆเลยกินป่ะอย่างเงี้ยกินป่ะกินป่ะล่ะโอ้ย
โอ้ ย
เดี๋ยว daddy จะเอาของไปซ่อนนะลูก
ซ่อนอะไรอ่ะ
ซ่อนอะไรเหรอ ซ่อนนมน้องพอเป็นคนที่ชอบกินนมมากเป็นเด็กที่กินนมเยอะมากกินนมแทนข้าวกินนมแทนอาหารจนถึงในวัยนี้
กลัวอี เป็นผึ้งนะ
ห้ามซ่อนนม
ทำไมอ่ะถ้าซ่อนนมเลยเดี๋ยวน้องพออดกินเหรอ น้องพอหาเจอน้องพอได้กินโอเคไหมหาไม่เจออดกิน
น้องพอจะหาเจอไหม เก่งอยู่แล้วใช่ไหม
น้องพอปิดตาแล้วเพราะน้องพอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่นซ่อนหามากแต่ว่าน้องพอดูนิดนึงก่อนว่า daddy จะซ่อนอะไรเดี๋ยวน้องพอจะได้หาเจอป้าดานนี่คือนมโฟร์โมสโอเมก้า369 โก 1 plus น้องพอต้องหากล่องนี้ให้เจอโอเคไหมถ้าหาเจอได้กินหาไม่เจอยังไม่ได้กินอยากกินไหม อร่อยมากน้องพออร่อยมากหิวนมยัง แต่ต้องหาให้เจอก่อนงั้นเดี๋ยวน้องพออยู่กับแม่จ๋าแล้วปิดตารอ daddy โอเคป่ะ โอเค daddy จะเข้าไปอยู่ในบ้านนะแล้ว daddy จะไปซ่อนน้องพอดูชัดๆอีกทีนะครับนี่เป็นแบบนี้โฟร์โมสโอเมก้า369 โก 1 plus พร้อมนะครับ daddy จะไปแล้วนะ แต่ดัน ตาดันตาดันตาดัน ดัน ซ่อนที่ไหนดี ซ่อนที่ไหนดี จะซ่อนที่รถคันไหนดีของเขาเนี่ย แต่ละคันนี้นะมันจะมีที่ซ่อนของมันอยู่นะอย่างเช่นอันนี้อุ๊ยนี่มีรถของเขาซ่อนอยู่แล้วน้องพลอยซ่อนรถไว้เต็มเลย หรือว่าเราจะซ่อนไว้ที่เปียโนดีอย่าเพิ่งอีกแป๊บนึงนะกำลังเลือกอยู่
เอาเข้าไปแล้วนะ
อุ้ยน้องพอ น้องพออย่าเพิ่งดูสิ
ห้ามดูห้ามดู
น้องพอปิดตานะ
โอเค good boy อ่ะไปหาเลย
มีความ acting น้องพอเดี๋ยวนี้เอานมโฟร์โมสไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
โทษค่ะ
น้องพอจะหาเจอไหมอ่ะ น้องพอลองหาซิถ้าน้องพอหาเจออ่ะน้องพอได้เลยนะ daddy แถมเงินให้อีก200ด้วยอ่ะ น้องพอ daddy ซ่อนไว้ในที่ที่น้องพอชอบเอารถไปซ่อน น้องพอจะหาเจอไหม
พอมาแล้ว
ไหนในนี้มีอะไร มี ambulance น่ะไม่ใช่นมไม่ได้200นะ แล้วก็ไม่ได้กินนมด้วยไม่ได้กินนมด้วย แกล้ง
ว่าโอ้ อะไรอ่ะ
แต่
แต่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 
เจอแล้ว น้องพอหยิบไปให้แม่จ๋าให้แม่จ๋าจะเปิดให้กินเร็ว
อยากกิน อ๋อ พูดเอาพูดทำไงโอ้เด้อ มา
ณตอนนี้แม่จ๋าบอกเลยว่าน้องพอ
มา มาลูกมา
ดีทุกอย่างยกเว้นเรื่องกินกินยากมาก
มา แต่เขากินแต่นม เขาวันๆก็กินแต่นมเรียกเอาแต่นมไม่ค่อยทานข้าวชอบกินแต่นม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกนมที่ดีที่สุดเชื่อเปล่าว่าพี่เดินดูนมกันเนี้ยหยิบแต่ละยี่ห้อมาแล้วยืนเทียบอย่างนี้เลยนะนั่งอ่านเลยว่ามันมีส่วนผสมแต่ละอันมันแตกต่างไงบ้างเพราะมันแบบบางอันมันมีเยอะมากสุดท้ายด้วยสติปัญญาของพวกเราอะที่ไปยืนเลือกและศึกษาข้อมูลมาแล้วพี่อั๋นก็เลยเลือกตัวนี้ครับนม UHT Foremost Omega 369 Go 1 Plus อันนี้เนี่ยแนะนำเลยนะก็คือเป็นนมกล่องแรกของเขาได้เลยหลังจากที่แบบหยุดนมแม่หรือแบบว่าด้วยอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็คือแนะนำให้เป็นตัวนี้นี่คือเป็นนมที่คิดค้นโดยบริษัท Friesland Campina จากประเทศเนเธอร์แลนด์เลยอันนี้คือแบบประสบการณ์ยาวนาน 145 ปีจากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งจะบอกว่าเขามีครบทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นโอเมก้า 369 DHA นะครับมีต้อง 27 มิลลิกรัมนะครับแล้วก็มีวิตามิน B12 สูงด้วย ซึ่งพวกนี้ช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทแล้วก็สมอง แล้วก็มีอย่างที่บอกสฟิงโกไมอีลิน MFGM นะครับวิตามิน C สิ่งต่างๆ พวกนี้เอาง่ายๆนะเขาพยายามทำให้ใกล้เคียงกับนมแม่ที่สุด
อ่ะแล้วถ้าสมมติเป็น 4 plus อะมันต่างกันยังไงกับ 1 plus อะ
4 plus ก็พวกเรานี่ไงทานกันได้ทั้งครอบครัวเลย นม UHT 4 Most Omega 369 Go 4 Plus มันจะเพิ่มวิตามิน A วิตามิน D แล้วก็แคลเซียม 2 เท่า เพราะฉะนั้นมันได้ครบเลยทั้งเรื่องของกระดูก ทั้งเรื่องของฟันแข็งแรงอะไรประมาณนี้
เข้าไม่ได้แล้วลูกว่าลูกกินนมเยอะอะ
น้องพอโตแล้วลูก อ่ะน้องพออยากลองเข้ามาเหรอ
เข้าไปอยู่ในนี้
งั้นแม่จ๋าถือก่อน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปสแกนนิ้วนะฮะ เราไปเก็บข้อมูลกันมาบ้างแล้ว แล้วก็เราโทรนัดกับสถาบันแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถาบันจากประเทศเกาหลี และเรานัดแบบ private เลยเพื่อความปลอดภัย
กู
กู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 เดี๋ยวตามไปด้วยกันแล้วลองดูนะ เผื่อว่าแบบคุณจะได้รู้จักกับลูกของคุณ ก่อนล่วงหน้าได้ว่าเขามีแนวโน้มหรือว่ามีพึงจะมีพรสวรรค์หรือว่าทักษะด้านใดมากเป็นพิเศษที่ควร ส่งเสริมเป็นจุดแข็ง หรือว่าควรจะแบบเดี๋ยวนี้กลัวหนูตกอ่ะหรือตรงไหนเป็นจุดอ่อนของเขาเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่มันเป็นข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ที่เขาเก็บสถิติมาทั่วโลกแต่เดี๋ยวไปลองดู จ้าเอ๋วันนี้เราหากิจกรรมทำอีกแล้วครับจริงๆตั้งใจนานแล้วล่ะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆเลยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะออกจากบ้านซะหน่อยแต่ว่าวันนี้ก็นัดไว้แล้วนะครับนัดไปเรียบร้อยแล้วดูซิเดดดี้กับน้องพอแต่งตัวเหมือนกันด้วย น้องพอรู้ไหมเราจะไปไหนลูก
จะตัวเทนี้
เราจะไปสแกนนิ้วมือเขาเก็บสถิติมาทั่วโลกแล้วเขาจะบอกได้ว่าแต่ละคน มี hidden talent อะไรยังไงบ้าง กุ๊กกูกุ๊กกูอีกแล้ว พูดง่ายๆนะ ผมอาจจะพบก็ได้ว่า น้องพอเป็น X-Men พร้อมสับหรือยังไหมจ๋าพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปเลยเย้ น้องพอโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะลูก
กินจิงโจ้
อยากเป็นจิงโจ้ ดี ดีมาก น้องพอ
อันนี้เกี่ยวกับความคิดไต่ตองคือน้องอ่ะครีเอทีฟดีนะเห็นไอ้ลายเส้นเยอะ และนิ้วกลางนี่จะเกี่ยวกับการสัมผัส
Big Muscle คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่
พี่มาโซก็เหมือน เล่นกีฬาไทควันโดอะไรอย่างนี้
มัน ไฟ
ถึงแล้ว น้องพอสะพายเป้มาไม่ยอมเอาลงเลยอ่ะสมบัติเยอะมากเด็กคนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปร้านเดิมนะน้องพอวันนั้นเรามาสแกนนิ้วกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้น้องพอแต่งตัวเต็มยศมากเลยอ่ะเอาของมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ ตอนนี้ครับเรามานั่งอยู่ในห้องฟังผลแล้วครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ
อะไรที่เป็นจุดเด่นอะไรที่เป็นจุดด้อยเขาครับ
จุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาเป็นเด็กที่มีเหตุผล ไม่ได้เป็นเด็ก
น้องพอมีเหตุผลไหมลูก
เป็นเด็กที่ไม่ได้เลี้ยงยาก ไม่ใช่อะไรก็ร้อง อะไรก็กรี๊ดนึกออกไหมคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะสื่อ
เลี้ยงไม่ยากเลย
เลี้ยงไม่ยากค่ะ
เลี้ยงไม่ยากเลย
ถ้า พ่อแม่จะมีผลเยอะมากนะคะ แล้วโดยเฉพาะตอน2 ขวบครึ่งถึง6 ขวบ เขาจะเป็นวัยที่รักเพศตรงข้าม คือรักแม่ ตอนนี้แม่จะเป็น Queen of the House
อ๋อ
แต่ พ่อก็มีหน้าที่นะ เพราะว่าเขาจะ copy และเป็นคู่แข่งพ่อค่ะ
อุ้ย
คือพ่อทำอะไรให้แม่มีความสุข happy น้องจะเริ่มทำแข่ง เพื่อเรียนรู้หน้าที่และความเป็น gentleman จากพ่อ
ทำเยอะๆทำเยอะๆ
<laughs> แต่ไม่ได้หมายความว่าพ่อต้องซื้อ Hermes ให้แม่บ่อยๆนะ
เอาไม่จ้ะอันนั้นไม่จ้ะ อันนั้นไม่จ้ะ
อันนั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
อันแน่อย่าจ้ะ
เราจะแบ่งสัตว์ออกเป็นทั้งหมด 5 ประเภท ก็คือมีเหยี่ยวนกยูง นกแก้ว ห่านฟ้า แล้วก็หมีโคอาล่านะคะ ซึ่งเขาจะเป็นโคอาล่า
ซึ่งอย่างเงี้ยนอกจากลูกจะรู้ว่าเป็นตัวอะไรแล้วเดี๋ยวอั๋นกับจ๋าก็จะรู้อั๋นเป็นตัวอะไรด้วยเหรอ
ค่ะ
จ๋าเป็นตัวอะไรดีอะฉันว่าเธอต้องเป็นเหยี่ยวแน่เลยเพราะว่าเธอล่าฉันเธอล่าฉัน
ฉันเป็นนกยูง
อ่ะเธอคิดว่าเธอเป็นนกยูงใช่ไหมจ๋าว่าอั๋นเป็นอะไร
เธอเป็นนกแก้วว่าเธอพูดมาก
เขาอยากไปเรียนนักเรียนนะครับไม่อยากเป็นนกอินทรี
เนาะ
เอาแม่จ๋าเป็นนกอินทรี
แล้วน้องพอเป็นนกยิงได้เสดีเป็นนกแก้วเสดีเป็นนกแก้ว
และ
เธอเป็นนกแก้วว่าเธอพูดมาก
คือกูจะบอกว่าข้อเด่นที่สุดของพอนะคะ คือรู้จักใช้คน
ตรงมากเลย
แล้วเขาก็ใช้เหตุและผลค่อนข้างดีมากพ่อแม่อาจจะแพ้ทางเพราะเขาเก่งในการออดอ้อน
เขาทริกกี้ด้วย
และ ใช่
อันไหนเป็นข้อแบบที่เรารู้สึกว่าเขาอ่อนด้อยหรือ
ต้องระวัง
อ่อนด้อยก็คือ
ต้องแบบดูนิดนึง
ไม่ชอบร้อน
อ่า
ไม่ชอบร้อน
ใช่
แล้วก็ไม่มีความอึดในการใช้กล้ามเนื้อ คือหมายความว่าเขียนไปสักพักหนึ่งจะเริ่มแบบ
อืม
ไม่เขียนละ แค่นั้นเองเชื่อไหม
แค่นั้นเลยเหรอ
ถึงได้บอกว่าคนเนี้ยถ้าพ่อแม่ดูแลดี
อืม
สิ่งแวดล้อมดี ไปได้ดีหลายด้านมากค่ะในกีฬาภาษาดนตรีอ่ะสิ่งที่เขาสูงที่สุดคือภาษา
อืม
อืม
แล้วก็รองลงมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดนตรีกับกีฬาเท่ากัน
ไม่เป็นเพียง
คราวนี้ดนตรีกับกีฬาอะไรจะนำอยู่ที่พ่อแม่แล้วว่าชอบอะไร
อืม
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ชอบศิลปะ มันก็จะศิลปะนำเพราะว่าย้อนกลับไปคือตัวตนเขาอะเป็น
อืม
type copy
อืมอืมอืม
อืม
เขาแบบถ้าพ่อเขาร้องเพลงไม่เป็นไรนะแต่ถ้าแม่ร้องเพลงคือบอกว่า แม่หยุด ทำไมอย่างนั้นล่ะลูก
ก็แปลกดีเนาะ ย้ำอีกทีนะมันไม่ใช่คือการดูดวงไม่ใช่โหราศาสตร์นะ
ไม่ มันไม่ใช่ ใช่แต่ว่าจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นเพราะมันทำให้รู้จักตัวเอง
ก็คือถ้าใครสนใจก็ลองดูแล้วกันนะครับ มันสามารถทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แต่ผมว่ามันก็จะได้รู้ว่าแบบอย่างน้อยมันจะมีอะไรอยู่ในใจว่าเราควรจะส่งเสริมตรงไหนที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยให้มันเด่นไปเลยกับอีกอันนึงคือเสริมเด่นกับลดด้อยอ่ะผมว่านะครับอันนี้มันคือ NST ลอง search ดูนะครับก็ สนุกด้วยกันแล้วก็เรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันกับพวกเราได้เลยนะจ๊ะจ๋า ผมเป็นนกแก้วจริงๆผมเป็นนกแก้วจริงๆจ๋าเป็นตัวอะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวดูสิ
คุณจ๋าเป็นหมีค่ะ
ฮะแต่มีหมีโคล่าด้วยเออ
หมีโคล่า
จ๋าเป็นโคล่าเหมือนลูกอย่างน้อยที่สุดก็ได้รู้ว่า
ใช่ใช่ เหมือนลูก
นกแก้วก็สามารถมีเมียเป็นโคล่าได้นะจ๊ะ <laughs> เป็นสองคนที่ต่างแต่ลงตัวนะจ๊ะ
อ่ะแต่คนเราส่วนใหญ่มันต้องต่างกันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ เหมือนกันไปหมดก็โอเค
เขาจะไม่ยอมทำอะไรแบบนี้เห็นไหม
อายุเท่าไหร่แล้วเธอ
เขาจะไม่ยอมทำอะไรแบบนี้
อายุเท่าไหร่แล้วเธอ
มันไม่เกี่ยวกับอายุมันไม่เกี่ยวกับอายุเร็วสลังเฮโยหน่อย
มันเกี่ยวกับสมอง
ยังไงก็ไม่ยอมเห็นไหม
NST ได้บอกแล้ว
ก็ใช้เป็นนกแก้วไง ทำเองคนเดียวก็ได้วะ วันนี้ต้องขอบคุณโฟร์โมสด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันในคลิปนี้นะจ๊ะคลิปหน้าจะไปไหนจะทำอะไรเจอกันกับอั๋นจ๋า The Reality นะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>